สวัสดีครับ พบกับผม Dr.Rails เหมือนเช่นเคยวันนี้ ผมก็คงจะไม่มาพูดเรื่องรถไฟละนะครับ หลายอย่างแล้วนะครับ วันนี้ ก็เปลี่ยนรูปแบบหน่อยแล้วกันแต่เราจะพูดถึงนะครับการวางผังหรือว่าเขตชุมชนในย่าน สถานีรถไฟแล้วกันว่าในสมัยก่อนหรืออดีตการเนี่ยนะครับเขามี
Come on.
การอยู่เป็นชุมชนอย่างไรใครอยู่บ้าง แล้วสิ่งสำคัญนั่นคือสิ่งนี้ครับที่ผมพูดอยู่บ่อยๆนั่นคือศาลเจ้าครับ ผมตรงนี้นะครับก็คือศาลเจ้าที่อยู่สถานีรถไฟช่องแค นะครับทีนี้ถ้าพูดให้ฟังว่าทำไมเนี่ยนะครับถ้าเราสังเกตดีๆว่าสถานีรถไฟต่างๆนะครับ ไม่ว่าจังหวัดไหนเมืองไหนเขตไหนอำเภอไหนก็ตามที ถ้าเราสังเกตดีจะเห็นศาลเจ้าอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟพอพูดให้ฟังแบบนี้ครับ ก็ต้องอธิบายให้ฟังแบบนี้นะครับว่าในอดีตนะครับการเดินทางด้วยรถไฟเนี่ยเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก ดังนั้นแล้วเมื่อมีสถานีรถไฟหรือมีการขนส่งใดๆอยู่ในเขตย่านเมืองชุมชนนั้น ก็จะมีนะครับบุคคล ครอบครัวนู่นนั่นนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนจีนคนไทยเชื้อสายจีนก็ตามแต่อพยพหรือว่ามาตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้ ๆ กับนะครับศูนย์การค้าหรือว่าเขตการเดินทาง หรือว่านะครับใกล้แม่น้ำอันนี้เช่นตรงนี้เรียกว่าใกล้สถานีรถไฟ แบบนี้เลยครับ มีจุดศูนย์กลางมีการเดินทางเกิดขึ้น มีสถานีรถไฟเกิดขึ้นนะครับ คนก็จะตามกันมา และคนที่เมื่อไหร่คนตามมาก็จะมีการซื้อขายเกิดขึ้นนั่นก็คือมีตลาดตามมาด้วยเช่นกัน เมื่อมีตลาดต้องย้อนกลับไปเมื่อสัก100 ปีนะครับ เมื่อมีตลาดแล้วเนี่ยคนที่ค้าขายส่วนมากก็จะเป็นคนจีนใช่ไหมดังนั้นเมื่อมีคนจีนมาอพยพมาอยู่หรือมาตั้งถิ่นฐานกันอยู่แล้วก็เกิดมีการสมาคมเกิดขึ้น คนไทยเองก็มีอะไรครับ มีวัดใช่ไหม หรือว่า เป็นบุคคลอื่นที่นับศาสนาอื่นก็นับถือศาสนาอื่นเช่นคริสต์ก็จะมีโบสถ์เช่นเดียวกันครับคนจีนเขาก็จะเอาสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของเขาตามมาด้วยเขาก็จะรวมตัวกันรวมกลุ่มกันสร้างเป็นนะครับเรียกว่าศาสนสถานหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ว่านะครับก็ที่เห็นคือศาลเจ้าที่เขาเอาไว้ไหว้ยึดเหนี่ยวจิตใจเหมือนกับคนไทยปกติทั่วไปที่มีวัดนั่นเองนะครับก็เคยนั่นก็นั่น ศาลเจ้าอยู่ใกล้สถานีรถไฟ ย้อนสรุปนะครับ เมื่อมีสถานีรถไฟก็จะมีกลุ่มคนอยู่ เมื่อมีกลุ่มคนอยู่ก็จะมีการซื้อขายก็จะมีตลาดเกิดขึ้น คนที่มาขายของตลาดส่วนมากก็จะเป็นคนจีนในสมัยก่อน เมื่อมีคนจีนแล้วคนจีนก็จะตั้งนะครับ ตรงนี้ขึ้นที่เรียกว่านะครับศาลเจ้าเอาไว้ให้กราบไหว้บูชาเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนั่นเองแหละครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมอยู่ใกล้สถานีรถไฟ จึงมีศาลเจ้าเยอะหรือว่าเห็นเกือบทุกที่เลยนะครับนั่นคือเหตุผลครับสวัสดีครับ